พี่น้องเอ๋ย สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า ความทุกข์ความโศกเศร้าอย่ามายื้อยองยาม สุขีมั่นเสมอมันคือไหม ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี พี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนล กับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิมรายงานโตเนาะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ไก่วุฒินันเพจมะยมแดงย่ออินเตอร์แอดแพนแพนนำข้อมูลมาฝากพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า พี่น้องเอ้ยเฮามาลุ้นกันว่าเมืองกรุงเทพสิหนาวจักมื้อเนาะค่ะหนาวคักมามื้อหนึ่งเนาะค่ะลมว่อยๆเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็หายจ้อยไปซ้ำอยู่ต่างจังหวัดเฮาอากาศดีเนาะค่ะพี่น้องเริ่มหนาว อ่าเป็นระยะเนาะค่ะพี่น้องเริ่มเย็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะช่วงอากาศหนาวเมนูที่น่าสนใจเนาะค่ะพี่น้องข้าวจี่ทาไข่เนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดมักคือแอดแดนเนาะค่ะตื่นเช้ามานึ่งข้าวเนาะค่ะคดเอาข้าวในติ๊บมาปั้นกี่เนาะค่ะพี่น้องกินไปนำแซ่บแซ่บเนาะค่ะพี่น้องคิดถึงบรรยากาศตอนเราเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางกันค่ะพี่น้องคะ เฮามาเริ่มกันที่แนวทางของแอดย่ออินเตอร์เนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ฟันที่สองเนาะค่ะ ห้าสองแปด หกสองแปดพี่น้อง ตัวกันค่ะ สามสองแปด สี่สองแปด เจ็ดสองแปด สองตัว สองห้า สองหก สองแปดเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางบนมาต่อกันที่แนวทางล่างเด่นที่ศูนย์และเจ็ดฟันที่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ฟันบน ห้าสองแปด สองแปด ล่าง ฟันที่เจ็ดศูนย์ รวยรวยแนวทางของ แอดยออินเตอร์เนาะค่ะพี่น้องสำหรับงวดนี้เนาะค่ะ ตามต่อกันที่แอดแพนแพนพารวยเด่นที่ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า เลขตารางเนาะค่ะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด ศูนย์แปด เก้าแปด ศูนย์หนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปด ค่ะพี่น้อง จวดจ้าดกันต่อกันที่แนวทางแอดวิค่ะพี่น้อง เด่นหกรองที่แปดและสามคู่โต๊ดบนหกแปด หกสา ห้าสาม และแปดสี่ เด่นล่างสี่รองสองและศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สอง สองศูนย์ และสี่แปด ดับที่ห้าเนาะค่ะ อาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรีเนาะค่ะพี่น้องเด่นที่หกและเก้าบนเนาะค่ะฟันที่หก ล่างวิ่งที่ห้า เก้าศูนย์ห้า ศูนย์เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองห้า และเก้าหกเนาะค่ะสำหรับข้อมูลแนวทางอาจารย์ไก่วุฒินันท์ มาต่อกันที่เพจมะยมแดงพี่น้อง เข้าที่ศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าเนาะค่ะ งวดนี้ปล่อยมาแล้วพี่น้องเด่นเก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าศูนย์ เม็ดเดียวเก้าเก้า ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าเก้า สามตัวเก้าเก้าเก้าเนาะค่ะแนวทางลอตเตอรี่เพจมะยมแดง เลขตัวใดก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้อง แอดใต้ฟ้าฟันที่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องคะ กะเข้าตัวรูดค่ะงวดนี้ปล่อยมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องรูดที่เก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าแปดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะค่ะแอดใต้ฟ้า เดินดียาวต่อเนื่องเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางคลิปนี้จบลงแล้วเด้อพี่น้องเป็นจังไดแน่เนาะถึกอกถึกใจแน่บ่เนาะพี่น้อง แอดก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนนอกจากตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกข้อมูลทุกอาจารย์ทุกสำนัก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้แอดทุกเช้าเนาะค่ะพี่น้องจ้า แล้วพบกับแอดใหม่เด้อพี่น้องคลิปต่อไปเนาะค่ะสวัสดีจ้า